กำลังได้รับการกล่าวถึงเป็นอย่างมากครับ กับปีศาจบลูในภาพยนตร์แนววัยรุ่นระทึกขวัญลึกลับเรื่องหม่อม หรือ The Iris of Devil ที่กำลังเข้าฉายประเดิมต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งงานนี้ครับผู้กำกับและนักแสดงมีเฮครับพยอดเปิดตัวภาพยนตร์ขึ้นอันดับหนึ่งในสปป.ลาวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และอีกหนึ่งนักแสดงที่ต้องพูดถึงครับก็คือพิมพ์รัตน์กมล ปิ่นโรจน์กิรติ กับการกลับมาร่วมงานของสองผู้กำกับอาร์มอาทิตย์และชายธีรคหะเป็นเรื่องที่สองแล้ว นักแสดงสาวมากความสามารถที่หลายคนอาจคุ้นเคยคุ้นหน้าคุ้นตาเธอจากละครและโฆษณาทางหน้าจอทีวี เรื่องนี้เรียกได้ว่าเป็นการพิสูจน์ฝีมือไปอีกขั้นของพิมพ์ในบทมีน โดยพิมพ์รัตน์กมลเผยว่าบทของมีนจะเป็นสาวสวย มั่นใจประจำแก๊ง มีอาชีพเสริมเป็นสาวไซส์ไลน์ด้วย จะแรงๆนิดๆ คิดอะไรจะพูดเลย ไม่มีการกลั่นกรอง พูดคำหยาบตลอดเวลา เป็นคนมือถึงเท้าถึง เพื่อนกวนก็ถีบเลย แต่นิสัยของเราปกติไม่เป็นเลยค่ะ เวลาเข้ากองก็จะเป็นมีนเลยจะทำสมาธิ เวลาเข้าฉากจะได้กล้าเล่น กล้าที่จะไม่ทำกระดากปากตัวเอง โดยดาราสาวยังได้กล่าวกับผู้ชมทุกคนนะครับ โดยเฉพาะในสปป.ลาวว่าอยากให้มาชมกันเยอะๆ หนังเรื่องหม่อมไม่ใช่แค่หนังสยองขวัญทั่วไป เป็นหนังสยองขวัญที่สะเทือนถึงจิตใต้สำนึก จิตใจของมนุษย์ มิตรภาพของเพื่อน ความสัมพันธ์ ความกลัวทำให้เราทำอะไรได้หลายอย่างมากกว่าที่เราคิด ความกลัวทำให้เผยธาตุแท้ว่าเป็นยังไง เกิดจากความกลัวนี่แหละ สะท้อนจิตใต้สำนึกของมนุษย์ออกมา ซึ่งตอนนี้ก็หายเหนื่อยค่ะ ที่เห็นผลงานออกมาดีเกินคาด ตอนนี้ที่ลาวก็ยอดเปิดตัวขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง ดีใจมาก อยากให้มาชมกันเยอะๆ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยโพสต์